A Car Garage ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งวันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวแบบเจาะลึกของ Toyota Baby Land Cruiser 2026 หรือที่หลายคนเรียกว่า Land Cruiser FJ รุ่นใหม่รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่นำ DNA ความลุยแบบ Land Cruiser มาย่อส่วนให้ง่ายต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น ถ้าคุณชอบสไตล์ดุดันคลาสสิกของ Land Cruiser แต่ต้องการความคล่องตัวราคาเข้าถึงง่าย และดูแลง่ายรุ่นนี้คือคำตอบวันนี้เราจะพาคุณดูทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาแบบครบถ้วนว่ามีจุดไหนที่รู้สึกได้ถึงความเป็น Land Cruiser ของแท้และจุดไหนที่ Toyota ปรับให้สมดุลกับการใช้งานจริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Baby Land Cruiser 2026 ยังคงความแข็งแรงบึกบึนในแบบ Land Cruiser ชัดเจนเส้นสายทรงเหลี่ยมตัวรถทรงตั้งโฉมหน้าดุดันไฟหน้าทรงกลมคล้ายรุ่นตำนานผสมกับกันชนและคิ้วล้อขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ภาพลักษณ์ดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ แม้จะมีขนาดกระทัดรัดกว่าแต่ยังให้ความรู้สึกจริงจังแบบรถออฟโรดแท้ๆจุดเด่นคือหลังคาติดราวโหลดของล้อซุ้มเหลี่ยมชัดเจนและช่วงล่างยกสูงที่ช่วยให้รถดูพร้อมลุยทั้งในเมืองและทางฝุ่นแบบไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ เรียกว่าเล็กลงแต่ไม่ลดความเท่ของ Land Cruiser เลย ภายในห้องโดยสารโตโยต้าเน้นความเรียบง่ายใช้งานง่ายและทนทานตามสไตล์รถลุยดีไซน์ไม่ได้เน้นความหรูหราแต่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและใช้งานจริงได้ทุกวัน เบาะหน้าให้พื้นที่ดีส่วนเบาะหลังรองรับผู้โดยสารได้ตามสบายในการเดินทางทั่วไป แผงคอนโซลออกแบบเน้นความชัดเจน มีหน้าจอ Infotainment รองรับ Apple CarPlay Android Auto พร้อมปุ่มควบคุมแอร์แบบดั้งเดิมที่ใช้งานง่าย วัสดุภายในเน้นความทนและคงสภาพได้นานเหมาะกับคนที่ชอบไปลุยป่า ลุยฝนหรือนำของขึ้นรถบ่อยๆ ด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าใส่เทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมาให้แทบครบไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถในเลนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินรวมถึงกล้องช่วยจอดและกล้องรอบคันในรุ่นสูง ฟีเจอร์ด้านออฟโรดยังคงให้มาเช่นโหมดการขับขี่หลายรูปแบบระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน และระบบขับเคลื่อน 4WD ที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง ทางด้านเครื่องยนต์ Toyota Baby Land Cruiser 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร 4 สูบรหัส 2 TRFE ให้กำลังประมาณ 163 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์จุดเด่นคือความทนทานและการดูแลที่ง่ายมาก เหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานยาวๆ ไม่จุกจิกแม้กำลังอาจไม่ได้แรงมากแต่ให้แรงบิดช่วงต้นที่ดี เหมาะกับการขับลุยทางวิบากหรือบรรทุกสัมภาระ มีข่าวลือว่าจะมีรุ่นไฮบริดในอนาคตสำหรับบางตลาดแต่ณตอนนี้รุ่นที่เปิดเผยคือเครื่องยนต์แบบทนทาน ใช้งานจริงได้ง่าย ประสบการณ์การขับขี่โดยรวมบนถนนเรียบให้ความรู้สึกมั่นคง นั่งสูงมุมมองโล่งช่วงล่างเน้นความนุ่มแบบออฟโรดมากกว่าแนวสปอร์ต การเข้าโค้งอาจไม่เฉียบคมเหมือนรถ crossover ทั่วไป แต่ตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองได้ดีมาก เมื่อออกทางฝุ่นทางลูกรังหรือเนินชันเบบี้แลนด์ครูเซอร์ก็แสดงศักยภาพออกมาเต็มที่ด้วยระยะ overhang สั้นช่วงล่างสูงและระบบช่วยเหลือที่ติดตั้งมาช่วยให้การลุยทำได้ง่ายดาย ผู้ใช้ทั่วไปก็สามารถไปทริปออฟโรดเบาๆได้แบบไม่ต้องกังวล ในส่วนของรุ่นย่อยและออปชั่นโตโยต้าเตรียมตัวเลือกค่อนข้างหลากหลาย ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นสูงที่เพิ่มความสะดวกสบายและฟีเจอร์ด้านเทคโนโลยี มีแพ็กเกจเสริมทางออฟโรดเช่นกันแครงล่างยางออลเทอเรนและอุปกรณ์เสริมอย่างแร็คหลังคา จุดยึดลากจูงและของแต่งสำหรับสายแคมปิ้งหรือโอเวอร์แลนด์โดยเฉพาะ ใครที่ตั้งใจแต่งรถให้ลุยจริงควรมองรุ่นสูงหรือเตรียมงบสำหรับอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ด้านราคานั้นโตโยต้ายังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการในหลายประเทศ รวมถึงไทยแต่โตโยต้าวางตำแหน่ง Baby Land Cruiser ให้เป็นรถ SUV ที่เข้าถึงได้ มากกว่า Land Cruiser รุ่นใหญ่ดังนั้นราคาเปิดตัวน่าจะต่ำกว่ากลุ่ม SUV ระดับพรีเมียม และแข่งขันได้กับรถ SUV ขนาดกลางเล็กทั่วไปคาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะราคาดึงดูด ส่วนรุ่นสูงมีราคาเพิ่มขึ้นตามออปชั่น ใครเหมาะกับรถรุ่นนี้ หากคุณต้องการรถลุยขนาดกระทัดรัด หน้าตาเท่ๆสไตล์แลนด์ครูเซอร์ขับง่ายในเมืองแต่พร้อมออกทริปได้ทันทีเบบี้แลนด์ครูเซอร์คือตัวเลือกที่ใช่แต่ถ้าคุณต้องการความแรงหรูหรา หรือ feel สปอร์ตจัดๆรถรุ่นนี้อาจไม่ตอบโจทย์เพราะโตโยต้าเน้นความทนใช้งานจริง และความเป็นออฟโรดที่จับต้องได้มากกว่าสรุปแล้ว Toyota Baby Land Cruiser 2026 เป็น SUV ที่ผสมความคลาสสิก และความทันสมัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ขับง่ายลุยได้ดูแลไม่ยาก และยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแลนด์ครูเซอร์ไว้อย่างครบถ้วนเหมาะทั้งคนเมือง และสายเที่ยวธรรมชาติ ถ้าคุณกำลังมองหารถลุยไซส์กระทัดรัดที่น่าเชื่อถือ รุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์แน่นอนวันนี้จาก A Car Garage ก็มีเพียงเท่านี้ หากชอบรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า ถ้าคุณได้ Baby Land Cruiser คุณจะพามันออกลุยที่ไหนเป็นที่แรก เจอกันใหม่ในคลิปหน้า